ต้นมะนาวที่เห็นอยู่นี้มีทั้งสายพันธุ์แป้นพิจิตรและแป้นดกพิเศษ เป็นกิ่งพันธุ์ที่เจ้าของสวนเพชรเกษตรจังหวัดปทุมธานีนำมาจำหน่ายในงานเทศกาลผักและผลไม้ไทยคุณภาพ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คนเมืองในช่วงมะนาวแพง กิ่งพันธุ์คือกิ่งจากต้นไม้ที่ได้รับการขยายพันธุ์นำไปตัดต่อพันธุกรรม หรือพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้เกิดพันธุ์ใหม่ หรือนำมาผ่านกระบวนการวิธีต่างๆ ทั้งการตัดกิ่ง ตอนกิ่ง เพื่อให้เกิดราก แล้วนำลงดินกลายเป็นต้นพันธุ์ต่อไป มะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมอยู่ก่อนแล้ว เนื่องจากเปลือกบางและให้น้ำเยอะ แต่เมื่อนำไปตัดต่อกับพันธุ์แป้นรำไพ จึงได้พันธุ์แป้นดกพิเศษที่เปลือกบางกว่า เม็ดน้อย ให้น้ำเยอะและมีกลิ่นหอมมากกว่า มะนาวทั้งสองสายพันธุ์นี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากประชาชนที่เข้าชมงาน เนื่องจากเป็นพันธุ์ที่ต้องปลูกในกระถาง ดูแลง่ายไม่กินพื้นที่มากนัก เหมาะกับคนเมืองที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดขนาดเล็กในปัจจุบัน
ตามหลักรูปแบบของว่าทางเลือกประหยัดแบบเศรษฐกิจพอเพียง ในช่วงสภาวะที่บ่นกันว่ามะนาวแพงมะนาวแพง เพียงแต่เอาพันธุ์นี้ไปปลูกใส่กระถางก็จะมีมะนาวกินนะฮะเก็บกินตลอด ถ้าปลูกไว้หลายกระถางก็แบ่งไว้คนข้างบ้านเหลือเฟือก็เอาไปขายเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
การปลูกมะนาวทั้งสองสายพันธุ์ทำได้ง่าย เพียงนำต้นมะนาวลงภาชนะที่จัดเตรียมไว้แล้ว ใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดยอดออกหนึ่งนิ้ว เพื่อให้เกิดการแตกกิ่งใหม่ รดน้ำวันเว้นวัน และวางไว้ในที่ที่แสงเข้าได้เต็มที่ เมื่อทำได้ดังนี้แล้ว จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ภายในสามเดือนครึ่ง แต่หากนำมะนาวกระถางเหล่านี้ไปปลูกลงดิน จะออกผลน้อยและกลายเป็นมะนาวที่มีแต่ใบในที่สุด
เป็นพันธุ์ที่ปรับปรุงพันธุ์มานะปรับปรุงพันธุ์มาทดลองคิดค้นทดลองปลูกกันแล้วว่าไอ้พันธุ์นี้จะต้องเอาไปปลูกกระถางเท่านั้นนะหรืออยู่ลงในภาชนะปลูกคำว่ากระถางหมายถึงภาชนะปลูกอะไรก็ได้ปลูกในพื้นที่แคบไม่ใช่ปลูกลงดินมันจะตอบสนองคือว่าจะให้ผลผลิตดีติดลูก ง่ายนะแล้วก็ดก ง่ายๆเลยตรงนี้ถ้าไปพันธุ์นี้ไปปลูกลงดินมันก็จะงามใบ ลูกติดน้อยเราเรียกว่ามะนาวกระถาง เราเรียกว่ามะนาวกระถางครับ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดงานเทศกาลผักและผลไม้ไทยคุณภาพ ร้านกิ่งพันธุ์มะนาวนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จำหน่ายไปแล้วกว่า สี่พัน กระถาง มีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อวันในวันธรรมดา และ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อวันในวันหยุดสุดสัปดาห์ สำหรับภาพรวมตั้งแต่เริ่มเปิดงานจนถึงวันเสาร์ที่ เก้า พฤษภาคม พบว่ายอดขายสูงกว่า หนึ่งล้านสามแสน บาท และมียอดผู้ชมงานมากกว่า เก้าพัน คนทั้งนี้งานเทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพจะจัดไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม โดยในแต่ละสัปดาห์จะมีสินค้าไฮไลท์เพื่อดึงดูดผู้บริโภคมาร่วมงาน สำหรับสัปดาห์นี้จัดภายใต้แนวคิด หวานฉ่ำ อร่อยล้ำ สับปะรด แตงโม ส้มโอ ลิ้นจี่ ประชาชนสามารถเดินทางมาร่วมงานได้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
ได้ที่บริเวณ เวทีกลางนะครับ